ค่ำมาแลงมาก็ถามกันแหละว่าสิกินอีหยังดี คำตอบยอดฮิตที่ได้ก็คือจักสิกินอีหยัง แต่ละเฮือนก็คือสิเป็นคือกันเบิดเนาะ เพราะว่ายายวิได้ยินคำนี้ประจำเลยจ้าทุกคน เพราะว่าเขาเจ้ามาซื้อกับข้าวอยู่บ้านยายวิเนาะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าจักสิกินอีหยังมื้อนี้ ย่างขึ้นมาซื้อกับข้าวนี่ก็สิได้ยินคำนี้ประจำเลยจ้า เกือบซุคนเลยที่เว้าคำนี้ออกมา มื้อนี้ยายวิก็สิขอใช้คำนี้คือกันจ้า จักสิกินอีหยัง ก็แล้วแต่เจ้าโลดเด้อตาเวทเด้อ มื้อนี้เจ้าสิเฮ็ดหยังให้ข้อยกิน ข้อยก็สิกินเบิดแหละ อีตาเวทลาวก็เลยจัดลาบไก่ให้กินจ้าทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิลาบไก่บ้านจ้าทุกคน ลาบไก่อีตาเวทลาวก็สิเฮ็ดสูตรคือกันกับลาบเป็ดเลย ลาวก็สิเอาหอม กระเทียม ข่า ใบมะกรูดไปทอดซะก่อน ทอดให้เหลืองให้หอมเลยจ้าทุกคน ส่วนเครื่องในและก็หนังของมันลาวก็สิเอาไปต้มซะก่อน ต้มเสร็จแล้วลาวก็สิเอามาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ เนื้อของมันลาวก็สิเอาไปสับจ้า สับเสร็จแล้วลาวก็สิเอาไปลวน ส่วนกระดูกของมันลาวก็สิเอาไปต้ม ต้มพอได้ซดน้ำฮ้อนๆ ให้มันล่องคอเนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ กินซุมกันคือเก่าจ้า เป็นกับข้าวยามมื้อแลงจักหน่อยคนซุมก็หลั่งไหลมาแล้ว อันนี้แหละก็คือครอบครัวยายวิ มีหยังก็เฮ็ดสู่กันกินจ้า เป็นจั่งซี้มาดนมานานแล้ว ลาบไก่ของอีตาเวทก็เฮ็ดคือลาบทั่วไปจ้า ใส่ชูรสแล้วก็ใส่น้ำปลาเนาะ ใส่ปลาแดกแหน่จักหน่อย แล้วก็ใส่ข้าวคั่วบักเผ็ด บีบบักนาวลงไปจักหน่อย เครื่องหอมที่เราคั่วไว้ก็เทลงไปเลย พอเราใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ซิมเบิ่งจ้าว่าเป็นรสชาติแบบใด ส่วนรสชาตินี่ก็สิเอาแบบตามใจฉันเด้อจ้าทุกคน เพราะมันขาดอีหยัง เราก็เติมลงไปจนกว่าสิพอใจ โดยส่วนตัวแล้วคันเป็นลาบนี่ยายวิก็สิมักลักษณะออกรสจัดจักหน่อยจ้า ออกเปรี้ยวแล้วก็เค็มจักหน่อยเนาะ เวลาเรากินกับข้าวเหนียวเนี่ยมันสิพอดีเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาหอมเทลงไปเลยจ้าทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับลาบไก่ของอีตาเวทเนาะ แซ่บแน่นอนจ้าทุกคน แซ่บบ่แซ่บเราก็ต้องบอกว่าแซ่บจ้าทุกคน เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดเองเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้กินก็แปลว่าโอเค แต่ก็สิบอกว่าลาบไก่ลักษณะนี้หั้นแซ่บจ้าทุกคน มันสิหอมเครื่องสมุนไพรเตะดังเฮาเลยจ้า คนแรกที่มาชิมก็เหมือนเดิมจ้าทุกคน ก็คือยายปุ้งปิง บอกลาวว่ามื้อนี้สิเฮ็ดลาบไก่เด้อ ลาวก็เลยเก็บหมากกระถินแก่มาเต็มเลยจ้า ผักกระถินบ้านยายวินี่สิหลายหลายจ้าทุกคน มันเกิดตามคลองส่งน้ำนี่เต็มเลย ยายปุ้งเพิ่นไปสวน ลาวก็เลยเก็บมากินกับลาบไก่นำ สมาชิกมาครบแล้ว อีตาเวทลาวก็เริ่มตักกับข้าวแล้ว กับข้าววันนี้ก็สิมีลาบไก่ ส่วนกระดูกมันก็สิเอาไปต้มเนาะ แล้วก็สิมีส้มตำนำ อันส้มตำหั้นบ่ต้องเว้าถึงจ้า มันเป็นออเดิร์ฟจ้า มันมีทุกวันเลย ขาดเธอไม่ได้ ประมาณนี้แหละจ้าทุกคน ลาบไก่ยายวิเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน มาเด้อจ้า บัดนี้มากินข้าวนำกัน ลาบไก่ฝีมือคุณสามีอร่อยสุดๆ เลยจ้า
ลาบ แกมหมากกระถิน
ปั้นเอาเลย
หมด หมากกระถินแคมคลองได้นี่ฮะ
กระถินยักษ์
ตึงๆ ว่ะ กระถินใหญ่ เบิ่งข้างในเนาะ ได้กินนกมักสะตอคือหมากกระถินนี่แหละ
กินน้ำแม่
พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ เม็ดตึงขนาด
บ่ได้กินแล้วหมากสะตอ กินหมากกระถิน
กินหมากกระถินนี่แหละ นี่ พุ้นนะ ใส่ลาบไก่ โอ้ เข้ากันไอ้น้องเอ้ย มา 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 มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน นัวแน่นอน นัวแน่นอน ใส่ว่า
มึงจะเชื่อ
มึงจะเชื่อก็พอแล้ว